สวัสดีค่ะ เอ๊ะค่ะ สุทิตยาปุณกบุตรนะคะ จากทททสำนักงานขอนแก่นค่ะ วันนี้ทททสำนักงานขอนแก่นนะคะ จะพาทุกท่านมาเที่ยวที่กู่กาสิงห์ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โดยวันนี้นะคะพิเศษตรงที่จะเป็นงานบุญสงกู่บูชาเทพาลัย กลุ่มปราสาทกู่กาสิงห์ กู่โพนวิทย์ กู่โพนระฆังนะคะ ซึ่งความพิเศษของงานนี้ก็คือจะจัดขึ้นนะคะในช่วงวันเพ็ญเดือน 5 นะคะ ซึ่งจะตรงกับช่วงสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศในงานเป็นยังไงลองเข้าไปชมด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมดร.อำคาแสงงาม ซึ่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบลกู่กาสิงห์ซึ่งวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน 5 ซึ่งก็คือเป็นวันที่พวกเราชาวชุมชนกู่กาสิงห์ได้จัดงานบุญสงกู่บูชาเทพเทวาลัยกลุ่มปราสาทกู่กาสิงห์นะครับ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าชุมชนกู่กาสิงห์ เป็นชุมชนที่มีโบราณสถานเขมรอยู่ที่นี่3แห่งด้วยกันนั่นก็คือปราสาทกู่กาสิงห์ปราสาทกู่โพนวิทย์ปราสาทกู่โพลคังทั้ง3แห่งนี้ตั้งอยู่ในชุมชน ด้วยมีโบราณสถานเป็นสิ่งสำคัญเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมความเชื่อคติความเชื่อประเพณีพิธีกรรมของชุมชน ชุมชนจึงได้ร่วมกันจัดงานบุญสงกู่ขึ้น ทั้งนี้เพราะว่าที่นี่มีโบราณสถานขอม3แห่งซึ่งสร้างขึ้นราว ศตวรรษที่16ก็คือปราสาทกู่กาสิงห์ศตวรรษที่17ก็คือปราสาทกู่โพนวิทย์ศตวรรษที่18ก็คือปราสาทกู่โพลคังเพราะฉะนั้น โบราณสถานเหล่านี้ก็คือศูนย์กลางความเชื่อประเพณีพิธีกรรมของชุมชนในรอบปีเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน5ก็จะจัดงานบุญสงกู่ขึ้นเพื่อสักการะบูชาทวยเทพต่างๆเพื่อขอพรให้ชุมชนอยู่ดีมีสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับอย่างไรก็ตามการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทางเทศบาลตำบลกู่กาสิงห์ได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับความร่วมมือจากกลุ่มแม่บ้านเด็กเยาวชนและพี่น้องชุมชนทุกคนในชุมชนร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวชุมชนให้คนสนใจเข้ามาเที่ยวชุมชนด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมนายวิชาติอารีพัฒนาไพบูลย์นะครับนายอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยเป็นอำเภอหนึ่ง ใน 20 อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ทางด้านทิศใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่โดยประมาณของอำเภอเกษตรวิสัย870 ตารางกิโลเมตรนะฮะ ประชากร ประมาณ 98,000 คนนะครับ อาชีพโดยส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวอำเภอเกษตรวิสัยก็คือ อาชีพ เกษตรกร นะครับ อาชีพเกษตรกรที่สำคัญของอำเภอเกษตรวิสัยนะครับก็คือเรื่องของการทำนา อำเภอเกษตรวิสัยเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตดินแดนแห่งทุ่งกุลานะครับ นั้นพี่น้อง ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรในอำเภอเกษตรวิสัยส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทำนา นะครับปลูกข้าวหอมมะลิซึ่งข้าวหอมมะลิของ เขตทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงดัง ไปทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับในปีปีหนึ่งเนี่ยอำเภอเกษตรวิสัยเนี่ยผลิตข้าวหอมมะลิส่งออกไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ก็มีหลายสถานที่ด้วยกันนะครับสถานที่แรกก็คือบริเวณบ้านโพนหาด นะครับเป็นชุมชนเกษตรกรรม ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นชุมชนที่พี่น้องประชาชน ทุกครัวเรือนเนี่ยได้ออกมาช่วยกันปลูกผักเพื่อที่จะส่งออก ไปยังต่างจังหวัดนะครับชุมชนบ้านโพนห้าเนี่ยสามารถที่จะปลูกผัก ส่งขายให้กับโรงพยาบาลในหลายๆแห่ง และก็ส่งขายไปยังห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นศูนย์กลางที่จะจำหน่ายผักไปยัง ทั่วภาคอีสานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้มีการขยายไปในหลายหมู่บ้านของ ตำบล ดงข้างน้อยบริเวณรอบๆบ้านโพนฮาดนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งต่อมานะครับที่อยากจะ แนะนำก็คือ บึงจระเข้ นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็น fishing park ที่ตอนนี้นะครับทราบข่าวว่าเป็น fishing park ที่ ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน นะครับ มีร้านอาหารมี fishing park ไว้รองรับนักท่องเที่ยว นะครับใน fishing park เนี่ยก็แบ่งเป็นหลายโซนนะครับท่านสามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับรวมทั้ง แบ่งเป็นบ่อ big game นะครับเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่มากๆเช่นพวกปลาบึกปลากระโห้ นะครับบ่อปลา monster นะครับเป็นปลาที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังมีการขยาย เพิ่ม เป็นลักษณะของการทำสวนสัตว์ นะครับสวนสัตว์ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำนะครับมีตอนนี้ก็มีกวาง นะครับแล้วก็มีแพะที่เป็นแพะแคะตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ มีหนูยักษ์คาบิบาร่านะครับซึ่งตอนนี้ทาง บึงจระเข้เนี่ยกำลังขยายนะครับและในอนาคตเนี่ย ผมทราบข่าวมาว่าจะเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวอีสานก็คือบึงจระเข้เนี่ยจะทำทะเลเทียม นั่นก็คือจะยกทะเลมาไว้ที่เกษตรวิสัย นะครับพี่น้องที่ อยู่ในภาคอีสานที่ไม่มีโอกาสที่จะไป ท่องเที่ยวทะเลจริงๆที่อยู่ที่ไกลนะครับ ในอนาคตนี้ท่านสามารถที่จะมาท่องเที่ยวที่อำเภอเกษตรวิสัยได้นะครับก็คาดว่าน่าจะอีกประมาณสัก ปีถึง2ปีนะครับตอนนี้ทางเจ้าของเนี่ยกำลังได้ ริเริ่มที่จะวางแผนแล้วนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั่นก็คือ สวนอินทผลัมทุ่งทองคำอยู่บริเวณตำบลกำแพง นะครับ ทราบข่าวว่าเป็น ทุ่งเป็นสวนอินทผลัมที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย มีเนื้อที่อยู่ปลูกต้นอินทผลัมเนี่ย200 กว่าไร่ นะครับซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยได้ดำเนินกิจการมาแล้วเนี่ย เข้าสู่ประมาณ5 ปีแล้วนะครับตอนนี้ ก็ผลอินทผลัมเนี่ยจะออก ให้ผลผลิตนะครับพร้อมรับประทานเนี่ยในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยท่านสามารถที่จะมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ เยี่ยมชมแล้วก็จับจ่ายใช้สอยชิมผลอินทผลัมสด พันบาฮีนะครับซึ่งทางสวนเนี่ย ได้จัดสถานที่ไว้รองรับนักท่องเที่ยวมีพื้นที่จอดรถเป็นบริเวณจำนวนมาก ในปีปีหนึ่งก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากนะครับ สถานที่ต่อมานะครับที่อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบก็คือบริเวณกู่กาสิงห์แห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของอำเภอเกษตรวิสัย เป็นสถาปัตยกรรมโบราณ นะครับที่เป็นจุดเด่นของอำเภอเกษตรวิสัย ซึ่งหลายๆคน ผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ยินชื่อของกู่กาสิงห์ ทางสื่อต่างๆนะครับก็อยากเชิญชวน ท่านได้มาท่องเที่ยวกู่กาสิงห์แห่งนี้ซึ่งในวันนี้นะครับเราได้มีการจัดพิธีสงกู่นะครับ กู่กาสิงห์กู่โพนวิทย์แล้วก็กู่โพละคังซึ่งเป็น กู่ที่เป็นกลุ่มนะครับ3กู่อยู่บริเวณใกล้ๆเคียงกันถ้าท่านมาท่องเที่ยวที่กู่กาสิงห์แห่งนี้ท่านก็จะได้เยี่ยมชมกู่โพนวิทย์และกู่โพละคังด้วยเช่นกัน ชาวบ้านกู่กาสิงห์ และชาวอำเภอเกษตรวิสัยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่การท่องเที่ยวของอำเภอเกษตรวิสัยครับสวัสดีครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ดูแลพื้นที่จังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสารสิน ซึ่งรวมถึงกู่กาสิงห์จังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้ด้วยนะคะ ขอเชิญทุกท่านเข้าชมงานสงกู่บูชาเทพเทวาลัยกลุ่มปราสาทกู่กาสิงห์กู่โพนวิทย์กู่โพนระฆัง ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่โบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความน่าสนใจทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่งนะคะ หากท่านต้องการสนใจที่จะขอรับข้อมูลเพิ่มเติมในพื้นที่ของร้อยแก่นสารสิน สามารถขอรับข้อมูลได้ที่เพจของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชื่อเพจททท.สำนักงานขอนแก่น หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ